สำหรับช่วงนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาทำนายดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะไปเริ่มรับชมกันได้เลยเนาะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะแน่นอนค่ะเรื่องการงานนั้นนะคะจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะคะในช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 2 นะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นอาจจะหัวปั่นหัวหมุนนะคะมีโอกาสที่จะได้รับ งานมอบหมายใหม่และที่สำคัญถ้าพูดถึงการค้าขายเนี่ยอาจจะยุ่งกับการจัดร้านการนะคะเดินไปซื้อของนะคะหรือการที่เรานั้นนะคะอาจจะมาคิดเมนูเด็ดนะคะหรือคิดกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นยังไหลเข้าไหลออกอย่างต่อเนื่องนะคะมีเงินเข้ามานะคะก็สักแป๊บหนึ่งก็หลุดมือนะคะด้วยรายจ่ายนะคะที่ต้องจ่ายหรือรายจ่ายที่คาดไม่ถึงในด้านความรักผู้ที่เกิดวันจันทร์เรียกได้ว่าวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ยังไม่มีโชคในเรื่องของความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะยังค่อนข้างเด่นค่ะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี้ยจะมีนะคะโอกาสได้เงินนะคะแบบฟุกๆค่ะมีโอกาสได้เงินตกเบิกหรือเงินนะคะที่เป็นการให้นะคะโดยเสน่หาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะหรืออาจจะให้นะคะจากคนรักหรือคนใกล้ตัวด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะจะรู้สึกนะคะวุ่นวายกระวนกระวายสักนิดหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะด้านการงานหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะนะคะให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นได้แสดงฝีมือนะคะความสามารถนะคะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเอ็นดูคุณเป็นพิเศษด้านความรักนะคะคนที่มีคู่ระวังที่จะทะเลาะกับคนรักโดยไม่ได้ตั้งใจหรือทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นนะคะเรื่องข้างบ้านนะก็ทำให้คุณกับคนรักนั้นอาจจะมีปากมีเสียงกันเบาๆได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ต้องระวังโดนเพื่อนรักเพื่อนที่ทำงานนะคะหักเหลี่ยมแบบโหดๆเอาเรื่องความรักของเรื่องความลับของเราเนี่ยไปนินทาให้เจ้านายฟังไปนินทาให้กับคนอื่นดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธนะคะท่านใดนะที่อาจจะแบบเหมือนกับว่าได้เล่าความลับเนี่ยให้กับคนรอบข้างฟังเนี่ยนะคะในวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่ความลับนั้นจะรั่วไหลและนะคะจะมีโอกาสหงุดหงิดได้ตลอดทั้งวันด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะคะเรียกได้ว่าการเงินไหลลื่นคล่องตัวโดยเฉพาะจะมีโชคเล็กๆค่ะเป็นของกินลาภปากนะคะแต่ก็อาจจะต้องนะคะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่ายาค่าสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะด้านความ ด้านความรักนะคะคนโสดมีโอกาสได้พบเจอนะคะคนที่ใช่คนที่โดนใจและที่สำคัญมีโอกาสเดทแรกนะคะหรือมีโอกาสมีช่วงเวลาดีๆค่ะในวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ด้วยต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะจะมีการเปลี่ยนใจเรื่องการงานแบบกระทันหันตัดสินใจแบบกระทันหันบางท่านที่ว่างงานอยู่จะไปสมัครงานจะนะคะสมัครงานไปแล้วจะมีโอกาสได้รับการเรียกสัมภาษณ์แบบกระทันหันและจะมีการนะคะข่าวดีในเรื่องของการงานตลอดทั้งวันถ้าคุณมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะรอการปรับขึ้นเงินเดือนนะคะหรือรอนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นสนับสนุนสิ่งที่คุณทำก็จะได้รับนะคะสิ่งดีๆนั่นเองถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสนะคะที่จะมีเงินที่ไหลลื่นนะคะเข้ามามีเงินนะคะที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับพินัยกรรมมรดกนะคะเงินที่เกี่ยวข้องกับนะคะเราไปนะคะฟ้องศาลไว้นะคะแล้วศาลตัดสินให้เราได้ผลประโยชน์จะเป็นผลประโยชน์ในแนวนั้นและในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพฤหัสคิดมากค่ะอย่าใช้เหตุผลมากเกินไปในความรักนะคะเพราะว่ามีโอกาสนะที่อาจจะทำให้ทะเลาะกันจนบานปลายได้ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะยังนะคะมีปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆเรื่องการงานบางท่านอาจจะโดนแก้งานซ้ำแล้วซ้ำอีกบางท่านอาจจะโดนจับผิดจากคนใกล้ตัวก็ยังโดนจับผิดอยู่ตลอดหรือบางทีเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยๆในด้านการงานทำไมงานมันวุ่นวายขนาดนี้อย่าท้อนะคะทำให้เต็มที่สำเร็จแน่นอนแต่ในเรื่องของนะคะการเงินผู้ที่เกิดวันศุกร์ใช้เยอะค่ะโดยเฉพาะของแต่งตัวนาฬิกาแหวนรองเท้าเสื้อผ้านะคะเพราะว่าคุณนั้นนะคะอาจจะมีนะคะโปรแกรมไปไหนนะคะแบบพิเศษพิเศษกับคนใกล้ตัวและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคนโสดและคนที่มีคู่นั้นยังไม่มีนะคะช่วงเวลาดีๆให้แก่กันเพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องการงานนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ โอกาสเรื่องการงานค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะทำอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนมิหนำซ้ำนะคะยังนะคะเด่นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเหมือนกับว่าเราตั้งใจนะว่านะคะทำใจเวลาเราอาจจะอยากจะได้สัก20 บาทแต่เป็นสุดท้ายเนี่ยเราได้มาเป็นหลักร้อยนะคะทำงานด้านบริการทิปดีมากนะคะหรือนะคะใครนะคะที่นะคะรอโบนัสออกนะคะหรือรอเงินพิเศษออกนะคะจะออกดีนะคะมากกว่าที่เราคาดไว้นั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะดูวุ่นวายเหลือเกินโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนโสดเนี่ยเนื้อหอมเป็นพิเศษมีแฟนอยู่แล้วก็ยังมีคนเข้ามาจีบคนโสดก็ยังเลือกไม่ได้สักทีเอ๊ะเราจะเอาใครนะคะคนนั้นก็ดูดีคนนี้นะคะก็นะคะดูสมฐานะนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะมีความน้อยอกน้อยใจกับใครเรื่องการงานก็พูดออกไป เพราะว่าถ้าเก็บเอาไว้นะคะอาจารย์มองว่ามันเหมือนกับก็ไม่เคลียร์กันสักทีเขาเรียกว่านะคะวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะเป็นวันชี้ชัดนะว่าคุณนั้นนะคะมีเรื่องอัดอั้นตันใจพูดออกมา อย่าไปบึ้งตึงใส่กัน อย่าไปประชดประชันกันบางท่านเนี่ยโตแล้ว แต่นะคะนิสัยการทำงานยังเป็นเด็กถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องยอมรับความจริงก้าวเข้าออกมาสู่ความจริงจะทำให้ชีวิตการทำงานนั้นดีขึ้นด้านการเงินเสียเงินเกี่ยวข้องกับของกินช้อปปิ้งของเข้าบ้าน หรือนะคะอาจจะอยากมีมื้อพิเศษกับคนรักและคนในครอบครัวนั่นเอง ด้านความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะก็ยังเสน่ห์แรงอยู่สำหรับคนโสด แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันเท่าไหร่นะคะเพราะต่างคนต่างยุ่งเรื่องการงานหรือเรื่องครอบครัวของตัวเองนั่นเองค่ะ